อยู่กับคน
หรือไม่ก็นั่งก่อน
โปรโมเตอร์จัดงานนะครับร่วมกับทีมงานป๋าช่วยพาม่วนนี่คือเจ๊อ้อมดีๆโปรดักชั่นเจ้าของพื้นที่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
นี่คือเจ้าของพื้นที่ไอ้
เป็นอย่างคือบ่มาทายกันย่ำพร้อมกันนี่นะ
นิคมบ้านโคก เอาเรามันนักลุย ตอนนี้เกิดปัญหาแล้วครับ
เบิ้งเบิ้งสีเกิด
ตอนนี้เกิดปัญหาแล้วหันหน้าไป
ถูกต้อง ปัญหามีให้แก้ทุกนาทีเลยค่ะ
รถเครื่องเสียงเสียนนติดลมครับ
เป็นรถที่หนักมาก หนูกำลังคิดว่าจะได้ใส่แมคโครป่ะตอนนี้รอจะครู่นะคะ
ตอนนี้รถไถสองคัน
รอจะครู่
ขึ้นไม่ได้
ค่ะใช่
นะครับ
คือตอนนี้กำลังแก้ปัญหาอย่าง
ต้องใช้แมคโครเพราะว่า ประมาณจักตันนี่ มันเป็น4 ตันพุ่นทีนี่
อุ้ย
ฮะ
ขึ้นแล้วเนาะ15 16ขึ้นแล้ว
15 ตันพุ่นอ่ะ
แม่น
มี รถเสียนนท์เสียนนท์ก็ยังไม่มานะครับนี่เจ้าของ14 ตัน15 ตันครับรถคันนี้ครับ เครื่องเสียงครับ ลำโพงข้างซ้ายหมอลำ
แม่น
จักสิขึ้นได้บ่ได้นี่แม่ม อันนั้นเขาคำบ่ อันนั้นเขาตั้งเอาคำไว้บ่เฮ้ยเด้
นุนไว้นุนไว้ห้องไว้ เอาห้องไว้บ่ได้ บ่ฟังมันลงอยู่ทำ มันใช้วิธีการซั่วแล้ว
มันมีวิธีเดียวก็คือคันวิ่นก็สิวิ่นบ่ไหวดอกวิ่นคันวิ่นเอารถยกมาวิ่นวิ่นบ่ไหวเอา มันจะตันละรถวิ่นน่ะ ขึ้นบ่ได้ดอก
รถที่หมุนบ่
ฮะ
รถที่หมุน
ยังก่อ บ่ รถแมคโคร ดึงข้างหน้าบ่
มันบ่รู้สิเข้าทางไหนเดี๋ยวนี้เพิ่นว่า เพราะว่าสนามปล่อยเพิ่นบ่ได้นะ
แมคโครกับเขาทางข้างพี่แล้ว ถ้าจะแก้ปัญหาต้องแก้ปัญหานี่ตอนมันมีแสงอยู่นี่ตอนตะเวนบ่ทันตกนี่
ตอนนี้กำลังซัวครับพี่น้องครับ
รถไถสองคันเอาขึ้นบ่ได้ครับ ฮะผู้ใดอ่ะ ใครล่ะ สมาชิกเราห้ามเดินเข้าในสนามที่เขาขึงเชือกไว้นะครับ มันพื้นที่หวงห้ามของนิคมเขานะครับ เขาปลูกหญ้านะครับไม่ให้เราเดินข้ามแม้แต่คนเดียวนะครับขอความร่วมมือทีมงานเราด้วยนะครับ คันเล็กกว่านี้ยังคักเลยเนี่ย ป๊าดรถไถสองคันยังขึ้นบ่ได้อยู่ ปัญหาใหญ่แล้วครับคุณครับ เอาแนวหนุน
มาอีกรอบนึงเร็ว
เอาลองเบิ่งไงลองเบิ่ง คันสี่คันนี่สิได้อยู่แล้ว อันนี้มันเบาดิรถไถมันเบาดินี่มันหนักเนาะ15 ตันมันเนาะ เอาพร้อมแล้วนะครับ ช้าๆเนิบๆครับ เนิบๆเนิบๆ พอ
ๆ
เดี๋ยว เอาหมอนออกจังไหมครับ พอ มันเลื่อนเดี๋ยวลองดู เอาหมอนออกก่อน เอาหมอนได้ต้องใส่ไมโคร
ว่าไงครับพจกว่ายังไงครับ
โอ้งานใหญ่เลยครับ
งานใหญ่เลยครับงานเข้าครับ
ถ้าเราคนทุกคนนี่อยู่ดากซอยมันที่ขึ้นวะ มีรถแมคโครบ่ล่ะท่าน มีแมคโครสำรองบ่ล่ะ จำเป็นต้อง รถเข็นกับแมคโครราคาบ่ต่างกันหรอกตอนนี้แต่ว่ากะอยู่
ไม่ได้ซีเรียส
ประมาณ 8,000 นี่แหละผมคิดไว้นะ
คือตอนนี้แมคโครจะขึ้นทางไหนก่อน
อ้าว ไหน ดึงคู่แบบไรพอ
รถไถเชียงปูเนี่ย ดึงกันรถคันนี้ก็ดึงรถคันนี้เนี่ย
เออ
รถคันนี้ก็ดึงคันนี้
โอ้ต่างคนโอ้ต่างคนต่างดึง
แม่นมันลงแห้งอยู่เนี่ย
ตั้งไล่ไหม
ตั้งเฮียงปู
มันนี่หูนั่นจะคนมา
เราก็ไถแบบมันเลยไม่ขึ้นมัน
ได้
รถคันนี้ก็ดึงรถไถคันนี้เนาะ
เอา ลองเปลี่ยนลองเบิ่งครับอาจารย์ครับเปลี่ยนลอง เพราะว่ามันลมแล้วทั้งนั้น ไม่กลับล่องเฉยๆครับ กลับล่องกลับล่องกลับล่องรอ เอา ของแห้งทีมงานทุกคนเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวให้ทีมงานดันช่วยครับ
เดี๋ยว
แป๊บครับแป๊บครับแป๊บสักครู่สักครู่ เดี๋ยวคนทั้งคุณกัน เดี๋ยวคนทั้งคุณกันทั้งคุณรอทั้งคุณบนนั้นคนพนะ ตาจะเข้าครับ สลิงบ่ขาดหรอกนะสลิงอ่ะ แล้วมันก็บ่ลมถ้าอยู่มันดินทั้งไตมันแน่นอยู่ ดินทั้งไตมันแน่นอยู่ดิ ไปแม่สันใหญ่ๆ
เพราะ ขี้โพใหญ่หันไปท่อนแม่นั่น ขี้โพใหญ่ใหญ่ หัวคนกับเธอกับงอกอะไรดิ
งอก
เอาแล้วนะ
มันสิงอกจะใส่กับผัว คันสิดึงออกกับย่านนั้นมันขาวเขาว่าคันดึงยิงดึงขาววะนะ คาดบ่เบิดเนาะคาดนะ คาดเบิดบ่ อ้าว พร้อมแล้วนะครับ1 2ไป เอ้ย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  พอครับไม่ได้ ถอยอีก ถอยอีกได้ไหมครับถอยมาหมดเลยแล้วโยกใหม่ครับ
เพิ่มคนอีกครับ เพิ่มคนดันทั้งละทั้งรถซอยอีก
รถแห้งอยู่ดิ รถแห้งอยู่แต่ว่า มันลึก
มันแห้งมันจะไม่ไปดิ
เอาแม่ เว้ยลงตะเลี้ยวกูนายเอ๊ะ มีวิธีการได้อีกบ่ นอกจากรถแมคโคร
ดึง
ดึงคู่เนาะ
ดึงอันนี้ดึงไปดึงมันบ่
แม่น
ดึงคู่ดึงบ่ดึงต่อ
อัน
ดึงต่อดึงต่อดึงต่อ
เขาดึงต่อคือดึงคู่ ดึงแบบนี้เห็นบ่ ดึงแบบนี้เห็นบ่ เปลี่ยนร่องไหมเนาะ
ไปไหนวะ
อ๋อโอเค พี่เด็กก้อนหินยังนี่ ไปไม่เอาตีนไปห้องเนี้ยเพราะให้ได้ฟรี ขึ้นนี่หรอกเนี่ย โอ้ยขึ้นไปเลยบ่วะ แต่ว่าดินมันแน่นดีอยู่ดิ
ดินแน่นอยู่
ถ้ามีหินมาเทกวดใส่นี่โอ้ยบึบบึบบึบเลย โอ้ยเสียมกับบ่มี เดี๋ยวทางหน้ามาท่านได้
บอกไม่นะ
รถไถต่อพวงไม่อยู่ครับ ฮะ อย่าใกล้สลิงนะครับ เฮ้ย ยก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 เลยครับยกเลยวะ เดี๋ยวรถคันแรกมันหลุดซื่อๆมันจะขึ้นได้อยู่ เสียนุ่นมาแล้วครับ
เสียรถมากก็ใช้ยังไม่ได้เดี๋ยวนี้ <laughs> ต้องรถไถอย่างเดียว
โอ้เสียนุ่นเข่งเครียดเลยครับ รถตีลมหนาบูดเลย
เออ
เรื่องหนาบูดเลยเสียนุ่นหนาบูดเลย
บ่รถบ่ขึ้นกินบ่ได้เด้
เอาสเตียเรามาเลย มันบ่มีตมนะมันขึ้นได้อยู่หรอก
ยังก็มีเต็มแล้ว
ตื่นไปเลยอีจอมปลวก
พลังใส่เลยวันนี้อย่างนี้เลย ไอ้เพื่อนนอนพลังใส่เลย
ตัวใหญ่ๆนะเออ
โอ้
อยู่ซอยเขานั่นเออบอกว่าอยู่ซอยเขาตัวใหญ่
พี่เขาต้องพี่ พี่เขาต้องพี่
ได้ดูได้ดู
โอ้ยอีปอบมึงไอ้ไปตั้งพี่ พี่
โอ้ยมามวนเถอะเนาะ
พี่ทั้งพี่ห้าแดกดากถูก ตกกี่ตมได้ไหมเนาะ
เป็นใครคลิปเดียว
เออ
บัดนี้บ่ถ่ายคลิปบ่เหลียวเบิ่งทางนี่บ่ ตกตรงมาเนี่ย เจอข้างเท้ามาเนี่ย
ขึ้นมาบัด บ่เหลือเขาว่า เก่า นี่กูถึงเลขยังเฮ้ยบอกเขาสื่อ23พุ่นบอกเจ้าของสื่อ20
บักเต้ยถือว่าบักเต้ย
ต้องเอาเรื่องเลข
สังเกตมันปวด
ไป
บ่ถึงดอก
เต้
เออ
ว่างั้นมันถือหลายเด้ พอครับพอบ่ไหว
เสียมครับถอยถอยมา
เลขาบอสโจ
ถอยหลังแล้วมันสิได้มีแห้งโยกขึ้นเด้อ
ถอยถอยรถสิถอยรถสิถอย เอาออกออกรถถอย
ระวังรถถอยนะครับ โอ้ โทรศัพท์ก็ได้
มันมีตรงเนี้ยที่สูงน่ะพี่ว่าถ้าขุดออกให้เป็น slope จักหน่อยอ่ะ เอาไงจะได้เตรียมแมคโครถ้าไม่ขึ้นเตรียมใจ
เตรียมเลย
เตรียมเลยพี่
เตรียมเลย
เสียเวลา
ก็ได้ก็ดูแลกันไปตัว
ไม่พี่อยากรู้ว่าจะเข้ายังไง
โอ้ ปล่อยให้ลงเสก็ได้มันก็จิตไตมาเองหรอก
พี่กลัวสนามมันเละเสีย
โอ้ยบอยมันตีนมันบ่ได้นั่นปานนั้น
เออพอดีแมคโครเขาอยู่นี่ละก็ได้ใกล้
ตีนพามาเนี่ยพาเลย
ค่ะ
เออ
เดี๋ยวเป็นโทษ
ได้แล้ว
เพราะการว่าอุปสรรคทำให้ร้านแตก รอบ
มันจะเป็นแบบนี้แหละ ดีกว่าฝนตก
ห่วยมันมีฝนตรงนี้
เอาอีหลีเลย
ป้าแจง
มนแค้นเฮามันนั่นฝนตกไงวะ ดีกว่าฝนตก
คนนี่3 ทุ่มไหลมาเลยที่น้ำ
รอเบิ่งรอเบิ่งพอกัน
โอ้ย3 ทุ่ม อ๋อคือที่ขึ้นบ่ได้หรอกครับ17 นาทีแล้ว เดี๋ยวถ้ารอเบิ่งว่าสิขึ้นได้บ่ได้สิทันเวลาบ่ตอนนี้รอรถแมคโครครับ